ชาวบ้านศรีอาวุธ ตำบลตะกาดเงา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้พาผู้สื่อข่าวไปนั่งเรือเพื่อชมการดักปูทะเลตามชายฝั่ง และการดักจับปูต้องอาศัยเทคนิคประสบการณ์ และความชำนาญในการดักปูทะเลเป็นอย่างมาก โดยจะใช้เหยื่อล่อให้ปูเข้ามาติดกับดัก ก็คือปลาหมอเทศและปลานิลที่จะให้กลิ่นคาว และก็เป็นที่ชื่นชอบของปูทะเลนั่นเอง จากนั้นก็นำลอบไปวางดักปูตามชายฝั่งที่เป็นร่องน้ำตามป่าโกงกาง ซึ่งการวางลอบดักปูต้องเริ่มวางในช่วงน้ำทะเลกำลังจะขึ้น และทำการเก็บกู้ในช่วงน้ำกำลังลดลง หรือว่าดักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง สำหรับปูทะเลที่ดักจับได้ ส่วนใหญ่ก็คือปูดำ ปูทองหลาง และปูขาว ซึ่งมีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่คละกันไป จากนั้นก็จะนำปูทะเลที่ได้จากการดักจับไปทำการมัดด้วยเชือกฟาง ก่อนนำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดตามขนาดของปู และความแน่นของเนื้อปู นอกจากนี้ปูที่มีขนาดไซส์เล็กก็จะนำไปขายให้กับชาวบ้านที่เลี้ยงปูทะเลในบ่อ ส่งผลให้ครอบครัวมีรายได้อย่างงาม